ครับสวัสดีครับมื้อนี้
ครับสวัสดีครับทุกกล่องนะครับ
<laughs> ก็คือกล่อง นี่ครับต้องขอบคุณ เจ้าของร้านเนื้อย่างครับสามไซหมูกระทะ ครับผม สุดยอดมาก
ได้หรอ ตู้เปิดไฟ
ตามมื้อนี้ไอเรามีของฝากไปให้แม่ครับมีหมักนาว
ไฟนะให้
ครับ
ผมมานั่งกินเนื้อย่างเพิ่นก็เลยฝาก
เลมอนเลมอนครับเลมอน
ผมผมอยากถามมานะครับ ผมอยากถามมาในอย่างคือกัน
<laughs> แบ่งให้กับเพื่อนนายนะครับ คนละอันตาเป็น
บอบอผมบอกครับ
เออโอเค มันเป็นหมักนาวเป็นยังไงครับออร์แกนิก
ครับผมออร์แกนิกครับปลูก
อ่า
ออร์แกนิกเนี่ยหมายความว่าไงครับ
ครับผมคือบ่บ่ใส่สารพิษในการฉีดเลยนะ
แล้วแล้ว ผม
โอ
ครับ
แล้ว
้
คือใส่แบบธรรมชาติ
ผมอยากถามมา
มันเป็นพันธุ์อหย่างมันคือหน่วย
เลยครับ
ร้านในย่างอยู่ข้าง
ไงครับ
โอ้ยครับจักพันธุ์อิหยังครับนี่บักนาวอิหยังบ่ได้บักนาวอิหยังเขาเจ้าให้มาปลูกไปซื้อ
ร้านผมนะ
หลายป่ะครับปลูกหลายป่ะ
ร้านในย่างอยู่ข้างร้านผมนะ
บ่ครับปลูกบ่หลายครับปลูกพอได้กิน
โอเคครับ
ปลูกบ่หลายครับ
เป็นอย่างเพิ่นคือบอกของฝากให้ผมเป็นอย่างคือให้ Luk Esan นะครับ
แต่ผมก็เลยสิ ฝากแม่อยู่แต่ว่าผมสิเฮ็ดเมนูให้เบิ่งแบบว่าสิก้อยบักนาวสู่เบิ่งครับมื้อนี้
ครับผม แม่นแม่น
โอเคครับรอเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ยามผมกินกิน ผมก็มาอุดหนุนเพิ่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้พิธีกรอีกช่องนึงกำลังอันโอเคครับ
ผมก็อุดหนุนเพิ่นเหมือนกันเป็นอย่างเพิ่นบ่เอามาให้ผม
<laughs> นี่ครับลุยส์ตอนนี้กินได้ย่างกันนะครับพอดีพี่เพิ่นกับฝากบักนาวมากกันเลย
นี่เลย
จัดไปครับ
นี่ อันนี้เป็นเลขาผมนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวสิไป
แล้วแล้วแล้วเอ็ดเอ็ดมาดิเอ็ดมึงมาดิ
ช่องไหม
มาดิ
<laughs> สองช่องครับสองช่องมื้อนี้
ซึ่งในห้องก็ต้องอันนี้เขาต้องขอมือนอน อันคลิปหลอก
<laughs>
มือนอนเลย
ยึด
มาดิมาดิ
ยึดติดครับเลย
เดี๋ยวนี้นะครับอย่าบ่ต้องบ่ต้อง
กล้องยึดติดครับบ่ครับ
อะไรครับ
มันยึดติดผม
บ่เป็นอย่างครับ
เป็นยังไงกล้องกล้องกล้องเขาเพิ่นเพิ่นยังดูแลนะย่านตกเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาแม่
เมื่อนี้เขากินได้ยังจังบาทเมื่อนี้
อันนี้อันนี้พี่เพิ่นกันเฮ็ดขายนะครับ
เมื่อนี้เขากินได้ยัง
ครับผม
ทรง ทรงบ่ครับนี่
แม่นครับแม่นครับส่งตาม
ทรงตามร้านค้า
ร้าน
ร้านครับ
ทั่วไปห่อละห้าบาทครับ
ร้านเมื่อ
แม่นครับ
อันนี้เขาคั่ว
เอาครัวครับ
คั่วเองอยู่บ่พี่
แม่ครัวเองครับ
ย้ำคั่วใส่บ่กันใบอิหยังบ่
บ่ครับบ่ครับ
คั่วธรรมดาเนาะ
บ่ครับมันมีสิ่งปลอมปนนะครับ
ครับผม
เขาปลูกทั้งคู่แล้วครับออร์แกนิกโดย
พริกนี่เลยครับ
เอา
แท้ครับ
ไทยวะน่ะ
พริกอันนี้ซื้อเข้ามา
อ๋อซื้อมาบ่ครับ
ยังไทยวะน่ะ
ครับผมมาบด
แต่เขาเขากับมาบดมา
เอา
ครัวเอง
บ่ได้ตำบ่ครับนี่
แม่ครับบ่บ่ครับบดใส่เครื่องครับ
คั่วเองบดใส่เครื่องเนาะครับเนาะ
ครับผม สุดยอด
เอากะแฮนกล้องนี่แม่
เอาละเอียดเอาละเอียด
เอาละเอียดครับ
เอาเก้าอี้มาอย่างนี้ขาคาง
ละเอียด
ไงเก้าอี้มา
มึงเห็นกูเขาน้ำ
เอออุ้ย
ของฝากกูยังไม่ได้เลย
ได้แล้วแบงค์แล้วนี่
กูเอา
ของฝากว่าไม่ได้กิน
เดี๋ยวล้างก่อนครับล้างก่อนล้างเลย
ล้างเลย
เออ
ล้างเลยนะครับ ล้างเลย ครับ
ที่ออกงามมันก่อน
งามงามงามเอางามงาม เมื่อนี้ก้อยมังนาวนะครับอ่าโอ้ยสิบ้าม่วงก็ได้ครับ เอาเจ้าของร้าน เมื่อนี้เขาเจ็บคอว่ะเฮ็ดยังไงวะ
วิธีการปาดบักนาว
การเจ็บคอเฮ็ดหรือเปล่า
บักนาวเนี่ยมันแก่ยังไงเนี่ยมอน
ฮะ
บักนาวแก่ยังไงเนี่ย
โอ้จากแล้วกูรู้เพื่อน
แก่เมาอะไรครับ
แกเมาได้เนาะ
ได้
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
อ่า
ยัดเข้าไปเลยแก้เมาหน่อย
เพื่อน อืมจะจะเมาอ่ะ
ตอนนี้นี่ เดี๋ยวสิร้องให้เบิ่งบ่เสียอาปากเชิญ
มึงเขาตากู มึงเขาตากู
ครับ ว่าทีมครับเป็นนี้
มึงมึงเบียดว่าถึงปากมันขอตากู
เขามีถาดก้นบ่มี
นั่นดี
คือจังก้อยปูมันต้องมีถาดก้น
กระซ้ำไหม
พักเอาเอาผ่านนี้เลยเนาะเอานี้เนาะ
ครับ
ผมล่างเนาะ
ได้ครับได้ได้เอาถาดนั่นเลย
มื่อนี้นั่งกินอยู่ อ่าร้าน
แนะนำร้านนะ
ร้านนายเอาทัวร์นะครับเด้อ
นานลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวเสียงนานลูกค้ามันมาแล้ว
แม่นบอก ว่า
มีเสียง
นะครับ ยามือสั่นครับการการการที่ถ่ายกล้องอ่ะมันต้องอะไรครับ
ครับ ผู้ใดทายให้มัน
อะไร
ผู้ใดทายกล่อง
เมียน้อยครับ
โอ้โห เอาญาติระบบละ
ขออนุญาตแล้วขออนุญาตแล้ว
ขอญาติแล้วเนาะ
กูจะน้องทั้งหมด หัวใจ การที่ก้อยมังนาวนะครับเขาเขา
ใส่ยัง
ใส่ใจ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 มันแสบเด้
แล้วก็ใส่ปาก หั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมครับให้เป็นแบบ
ผู้ใดถามมึง
โอ้บรรยายเอง
โอ้บันไดบันไดบันไดโอเคโอเคโอเค
เขาบ่มีวิสกี้ประมาณ
วิกกี้วิกกี้อ่ะ เอสเอสเอส
วิสกี้นะครับตอนเป็นเป็นเมนูแกงแห้งครับแซ่บๆกินสมแซ่บมากเลยแหละ
แล้ว
ต้องขอบคุณบักนาวออร์แกนิกได้แล้วด้วยครับเด้อ
ผมมาขอบคุณนะครับเพราะว่าผมมีของฝากจากผมนะผมมาขอบคุณนะครับ อืม
ทั้งเจทั้งเจ้าของร้านนะครับ
อ๋อ ขอบคุณอะไร
บ้านอยู่ไหนครับพี่บ้านบ้านนี่ยังครับ
มันสามไส้ครับ
ถามไส้นะครับเนาะโอ้มัน
มันประม่วงเขาเนี่ยแหละครับ
กูเรื่องกันมาเอาคุยกันซุมือเอาไม่มีของฝากกูจะเชื่อไหม
ปลาม่วง สิก้อยสองหน่วยเพราะโอ้สาม
ทำบ่ เอาสามหน่อย
สามหน่วย
อืมเอา
ฝากดู
เอาเอาไม่อีกเลยเอาไม่อีกเลย
แซ่บมากครับผม
มึงซื้อหรอคือว่าเสียมากเลย
ทีมเรา
โอ้ซิมเราเสียมากเออเราเลยเขาตกแล้วเฮ้ยเรา
บรรยายบรรยายมึงนะบรรยายครับ
การการที่ทำก้อยนะครับ การที่ทำก้อยก้อย
หลักๆมันก็ต้องมีอย่างแน่บอกไปก้อยอีหยังทุกอย่าง
นี่มีเยี่ยวหัวนะครับข้าวคั่วพริกผงนะครับ
อ่า
แล้วก็มีน้ำปลาแล้วก็ขาดไม่ได้คือปลาแดก
ขาดบริอีหลีไหมอีสานเฮาไหม
อีสานขาดไม่ได้คือปลาแดกนะครับ
โอ้แมน
เนี่ยผงสด เอาผงนัว ผงนัว ขาดไม่ได้คือผงนัว
ขาดบริอีหลีครับ
ขาดไม่ได้คือผงนัวนะครับ อันไออันอันอันถ้าเพิ่นสร้างนั่นแล้วเอามามาเอากันทางนี้เด้อ
โอ้ นี่นี่กันสัตว์กงทางอีกวันให้ว่ายังดอกเอาทีละลูกค้าสาวเต็มร้านเลย
บอ
นี่ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเบิ่งก่อนเปลี่ยนมันผมบ่
เอา
ผมก็ว่าผมแต่ผมว่าเปลี่ยนใหม่
อืมไม่ไม่
อืมเปลี่ยนบางง่าบ่ผมครับ <laughs> หยิบยังอยู่นี่
จะก้อยครับจะก้อยแล้ว
เดี๋ยวเวลาก่อยแล้วครับ
มามาตากล้องตากล้องมามา
ใกล้ๆเลยใกล้
เอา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 ให้ชัดนะ ไม่เลย
เอาคือก้อยกุ้งเลยวะ
แมนแมน
ใส่ผักหอมปะ
กุ้งใดกุ้งใดกุ้งใด ไปครับ
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งอยู่โม่อยู่ดิ
เนาะ
ข้าวคั่วครับ
ปิดเอาปิดเอาเร็ว
ปิดเลยปะกูไปปะ
ปิดปิดปิดเลย เดี๋ยว ผมอยากถามว่าเขาขวาที่หอมที่สุดนี่คือขวาไหมนะ
ดมคือยังผงขาว
มันมันเขาอะไรให้เพื่อน
อ่าลองมั้ง
ถ้ามันเขาเลยโอ้โหดมเลย แล้วเดี๋ยว ผู้จัดการร้านผู้จัดการร้าน
อย่าเสียงดังไปไหมล่ะ
โอ้ยเริ่มเสียงดังในผู้สาวมันหลายเนาะเริ่มเสียงดังเลย
อ่ะแกนะเพื่อน
นี่ครับเขาก็โฆษณาเขา
เรียบร้อยขาดหมดฝา
ครับผม
น้ำปลาครับใส่เลย
ใส่เลย
อ่า
น้ำปลาใส่เลย
ขาดอะไรครับปลาแดกปลาแดก
เขาไม่เคยกินในเสียบประแดก
โอ้สันสันมีดสันมีดมีด เอา
น้ำน้ำนะ
เสิร์ฟน้ำให้พี่ก่อนนะครับน้ำพี่ก่อนนะ
อ่าผู้จัดการครับผู้จัดการอ่า
ผู้จัดการลูอีสเนี่ย
ลุยส์นะครับ
มื้อนี้มื้อนี้ไปถ่ายรูปตรงไหนก่อนไปถ่ายวิดีโอให้
มันจะบังลูกเขา เลยกันไป
อันนี้ผมเสียวเสียวตอนครับผมสิบอก เอา ได้
แต่ครับผู้จัดการครับผู้จัดการคอ
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านคออัน ทัพพีนะครับ
ครับพี่ครับเสียวแต่ตอนครับสิบอกน้ำปลาแดกใส่
ทัพพีครับ โทษนะครับเอ่อถ้าเช็คบิดมาเช็คทางนี้นะครับเด้อ
บอบอ
อะไร
โตต่างมือน้ำนี่เลยเมื่อกี้
หัวหูมี
เป็นไหนเป็นไหนเอาเบรกเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอา
สลัด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเบรก
เอ้ยเรามาอยู่ เบรกก่อนมันเสีย ของเขามันตัดต่อได้อยู่ไม่ปัญหา
ผมกูตัดต่อได้เลยกูเอาจะได้กัน
มึงก็บอกให้มันโอเคนะต้องทีหลังให้หวนบอบอมันมันวงบ่ได้
เอา
เอาเอานี่ไงน่ะ
ครับ ถ้าปีได้ครับเอ้ย
มึงออกฝาฝาเขาขึ้นมาเสียบให้เพื่อนแม่
เอ้ย
เร็วๆคันบ่มีแมงวันลงนี่เป็นอะไรเนี่ยนะ
เป็นเรื่องอีกแล้วน้ำปลาน้ำปลา มึงมาไปยังซื้อไม่ก็ได้
โอ้เสียดาย
เซเว่นมืดดอก
ชิบพะลุนผลิตจากปลาไส้ตัน
บ่นิ่งอัน เฮ็ดให้นิ่ง ปิดไฟไปก่อนเนี่ย
เอาครับผมนี่ครับออกไปแล้ว
เอามามา
มาเร็วเร็วเริ่มเริ่ม
เอามามาดิเริ่ม มา
เอา
อันนี้คือไส้ปลาแดกนะครับ
ใส่ตอนปลาแดกครับผม
ใส่ตอนปลาแดก
ใส่ตอนมันเพราะว่าเขากินครับมัน ปลาอย่างเดียว
อันนี้คือปลากาครับ โอ้ปลาเย็นก่อน
โอ้ปลาทูนี่
โอ้จาก จากทะเลนะครับ
เออปลาทะเลก็มีครับนี่
อันนี้เดี๋ยวให้อ่าเพื่อนโน้ซิมึงนะครับ
เดี๋ยวผมกินเป็นโตอยู่แล้วครับไม่มีปัญหา มีวิธีการมัดถุงปลาแดก ไม่ขาจะต้องเอานิ้วนิ้วกลางเนี่ยโอ้นิ้วนางขอเราเกี่ยวมือมานั่ง ยกเรา แน่มันยังสิตรงเห็นบอลยังสิตรงมือ
โอ้ตรงเก่า
ขาดอะไรครับอาทิตย์นี้
มะนาวกับล้วนๆครับ เอาไปผม
เขาเรียง
ผมซื้อ
รส ใส่เลย
ใส่เลย ผมรสใส่เลย
คน
คน ใส่เลย
เดี๋ยวพอผิดพอ
ดีพอ เอาไปแสบดากไปเลย
ใส่มะนาวครับ
แบบ
ไม่ต้องห่วงเลย เอาซิมเลย
ซิมเลย มึงแม่ซิมก่อน
ขอก่อนเลยนะ
บอกครับพี่ไงมันยังมันยังสะใจ
มันดูดีมันดี
ดูดีเลย ใส่เลย
ขาดประแดกว่ะ
อะไรครับอ่า หน้า
บอสใส่ตอนดีกว่าเพราะว่าเวลาเขากินนี่เขาเอาตอนใส่น้ำมึงสิ โอเคเดี๋ยวให้ซิมมึงครับเดี๋ยวเพื่อนนายซิมมึง
<laughs> ได้การครับเดี๋ยว ขี้แตกมือ
ตาม รับประกัน
อืม
เมนูกับแก้มกันเทพครับเดี๋ยวผมซิมน้ำครับ
เดี๋ยวให้
นี่อึ่ง
ตาเรากันตาเรากัน
แซ่บมากครับ
เดี๋ยวผม ผมเปลือกเน่าอ่ะ
โอ้ยผมกินเบิดเปียก โอเคครับตักเลย
ตักเลย ตักเลย
แซ่บลีแต่ผมมาจากในตอนปลาแดกอีกหน่อยสุดยอด
เอามือใส่
ปลาแดกมาใส่ครับหนึ่งก็แซ่บ
ซื้อมาจากม่วงค่ะ
เดี๋ยวเอาตอนนี้ครับ แต่ผมบอกว่าเบิร์ดแป๊บเดียวเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเราทำแสบมึงซื้อมึงซื้อถุงหนึ่งไปเลย
นะ
ทำแสบมึงซื้อถุงหนึ่งไปเลย
เขาขายถุงละบาทครับซื้อมา
สามสิบบาท
สามสิบบาท
โลละสามสิบ
กะสิคือกันเนี่ยเนาะก็อยู่บ้านเฮาอยู่บ้าน
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีครับปลาแดกแซ่บ
อันนี้จิ้มอยู่
แซ่บ
ผมพอการันตีได้นะครับ
เอาจานมาใส่เนี่ย
ว่า
ว่าอาจารย์มาใส่
ก้อยมะนาว
แซ่บอีหลีเลย
แล้ว
อืม
เป็นกับแกล้มที่ชั้นเลิศมากครับแบบว่าเออเป็นกับแกล้มเรานะครับนะ
โอเคแบบนี้นี่เพิ่มเพิ่มตอนปลาแดกลงไปแล้ว
วันนี้ผมขอการันตีได้ว่า แซ่บแน่นอนอีสานมันของเขา
โอ้ขอบคุณครับผม
เป็นไงครับข้าวคั่วหอมบ่
แซ่บมากเลยของหัวพริกมัน
หอมบ่ครับหอม
หอมหอมครับ
สุด
เดี๋ยวไทยไทยไทยไปเลยบ่บ่ต้องไทยหรอก
สีทรงทรงน้ำลานทั่วไปเลยป่ะครับนี่
ครับผมครับไปต่ออะไรครับ
ซื้อ เดี๋ยวซื้อครับเดี๋ยวมันมีเบอร์โทรอยู่
มีครับมีครับ
บ่อย่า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 ไปไทย
อยากทายเขา
โอ้ ไทยเลย
คานไม่คานอัดแข่ง จำนายพริกเขาครัวทั้งปีทั้งทรง
แม่ครับ
อ่ะ stop stop
หอมเนาะหอม
stop ไปก่อน stop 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 ไปก่อน stop ไปก่อนได้ไหม stop ไหม
โอเคโอเคทายเขาจนที่ก่อนสุดยอด
โอ้ย
ฝากไม่ได้คิด
สุดยอด นี่แหละครับก้อยของเน่า
ผมจะไปโฆษณาเขาทำไม
แดกเป็นตัวโต สุดยอด
ผมไม่ได้อะไรจากเขาใช่ไหม
โอเคครับผม
มึงเป็นราคากูไหม
นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อย
เออมึงต้อง
ก้อยบักนาวครับตอนปลาแดกเป็นโตเป็นโตครับ รับรองว่าสุดยอด
เดี๋ยวเจ้าของร้านครับ
เอาละครับได้เวลาชิมแล้วครับ
แล้วไอ้มาซิม
อืม
ขอ
เด้อครับแม่นให้
ขอขอว่าใจเจ้าเอื้อนละ
<laughs>
เอาถ่ายมา
นี่ครับให้เจ้าของร้านชิมครับผม
อ่า
ตัวต้องกินเป็นตัวตัวมั้
ครับต้องใส่ปลาแดกน้ำตอนนึง
แต่แต่เจ้ากินยังไงแล้วแต่เจ้าหรอก
โอ้ยสั่น
อืม
<laughs> ยำได้ทั้งเปียกเลยครับบักนาวบ่ขมเลยครับหอม
เป็นไงครับรสชาติเป็นไงเออมึงน่าจะห้องหรอกแล้วแต่สีบอกมึงได้ก็ได้หรอกมึงน่าของเจ้าหรอก
เอาหวานหวานตามรอบ
บอกเขากิน
หอมมาขวหอมมาขวใครยังไง
ลมมาแล้วครับฝนจะตก
แล้วแต่ครับผมอยู่ในร่มครับ ผมจะซิมนะครับ
ตามตามตาม
ผมบอกเสิ
เอาตอนนี้มึงเอาตอนนี้
โอ้ยบอ แม่แม่แม่ลุงแม่ดาเลย
อืมอุ้ยแสบปลาแดกแล้วแสบดีอะ
บอ <coughs> การที่กินนะครับ
สองมอง
หามคายเปียก
ห้ามคายเปียกนะครับการการที่กินนะครับ
อืม กฎกติกาของกินก้อยบักนาวหามคายเปียกครับ
เดี๋ยวผมถามมึงเนี่ยผมผมผมอยากถามเจ้าของร้านพ่อมันนะ ผมยังเอาเอาออกคลิปเลยนะ
เอาครับ โอเคโอเคโอเค
ออกคลิปเลยนะถามว่าผมกินหรือยังมั้ถามว่าผมกินหรือยัง
เอาโอเคโอเค อ่า
ผมกิน
โอเค
ครับ
ผมกินตลอด
เออ
ถามว่าผมเครียดบ่
ครับ
ผมไม่เครียดครับ
ดีมาก
แต่ผมไปเครียดหนังเนาะ
เด้อเดี๋ยวพักไปสวนมากินตาย
เอากินกินซิมซิมเถอะ
พาไปเก็บอายุตัวเลย
โอ้ไป แต่ผมไปแห้ง
นี่แหละครับบักนาวปลูกเองครับออร์แกนิก
นี่ครับอ่า
ยอด
ก้อยบักนาวครับมึง
แต่แต่นะครับเด้อผมออกช่องผมนะ
เมนูนี่เฮ็ดกินได้ทุก
แล้วแต่
เอาเถินกูถาซิมไหม
เอาทอน
บ่
เออ
เอามึงฝากมึงกับเมื่อตี
โอ้ไหลเลยวะหน่อยกับโบกโบกโบก
นี่
ตามหามคล้ายเปียกเพื่อน
ไอ้
ยำ
อย่ารับตาแน่จริง
นายออนทัวร์ครับ
ผมถามเลยว่า มึงน่าปลูกอยู่ใส่
อืมมาที่ผมครับอาทิตย์นี้ มามาส่ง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 
มาเนี่ย
ครับผมครับ
ส่ง กลับมายืนนี่ก่อน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มายืนนี่ก่อนครับ
มาอีกแล้ว
นี่ครับเบิ้งเบิ้ง Luk Esan ครับอาทิตย์นี้
เมือง Luk Esan ระดับ Luk Esan ต้องเจอแบบนี้ครับ
ครับผม
ออกไปไปอีกไปต่อไปไม่แล้วไป
ไปกลับไปเลย
เดี๋ยวผมจะผมจะคัดปลาแดกครับ
เนี่ยมาเนี่ยเลยค่ะ
ไปเนี่ยค่ะ
เลยค่ะกูลองมา
นี่ครับสไตล์สไตล์
มาเนี่ย
Luk Esan ครับสไตล์ Luk Esan
ครับ
มาเนี่ย
ปลาแดกต้องมาเป็นซุปมาเป็นเป็นไหครับ
ก่อนก่อนมือกล่องกันเนี่ย
เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
อีเลยของแท้
นี่
หมอนหมอนอุ้ย
อย่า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 
ครับไป
ได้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 
โอ้โห
นะครับ
ประเดี๋ยวเป็นต้น
อื
อืม
โอ
ม้
ยอย่าอย่า
ทำลายเฮียครับ อย่ามาหย่ำไก่อุลักไล่เว้ยโว้
เสียงไหน เดี๋ยวนี้
อืม
อืม
อ่ะอะไรอีกอ่ะ
อืมอืมบ่บ่ บ่กินบ่กินแล้ว ขี้แตกมึน
บอกว่าแซ่บมากครับ
ครับ
นี่ครับผมขอโฆษณาหน่อย
อืม มักเอาอย่างนี้เปรียบบ่ผม
อัน ออร์แกนิกบ่
อืม
อ่า
บ่มีสาร
ผมถามมาผมอยู่ข้างๆผมเลยของฝากด้วยผมบอกสุด
ตามเลยบักน้ำด่วนครับ
เฮ้ยซุนเจ้าอึ้งยังก็แล้วแต่ซุนเจ้า ผมนี่กินเนื้อย่างจนขี้แตกก็เคยเทื่อ ผมนี่ไม่ได้ของฝากจากร้านเนื้อย่าง ผมขอการันตีว่า
เลขาไปไหมเลขา
นี่ครับเจเจ้าของร้านครับสุดยอดมากเลยบางร้าน
เอาอ๋อนี่อึ้งเดียว
เอาอีดิชิมนะชิมนะ
ขอการันตีเพื่อนเนื้อย่างเพื่อนว่า
แซ่บอยู่แล้วเนื้อย่างเราแห้งแซ่บครับเดี๋ยวผมถ่ายเบิ้ง
ครับ
นะครับ
เลขาครับเลขาดอดูเลขา
สถานที่ทำอ่ะ
เออมึงเฮ็
กินนะ
ร้าน
ดมึงเฮ็ด
ร้านเนื้อย่าง้สถานที่ทำ
โอ ใส่เสือในอ่อนทั่วว่าผมนี่
ร้านเนื้อย่างอยู่สามไซ
น้องห่วง ครับ
เชิญมากินได้เลยอร่อยแน่นอนเลย
มึงจะลิ้นยาวๆเนี่ย
บอนบอน
มึงจะลิ้นใส่สั่นไร
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะซิมเนื้อย่างต่อให้เบิ้งครับ
ก้อยเนื้อย่างโอ้ยก้อย
กรอบน้ำ
โอ้ก้อยบังน้ำก้อยบังน้ำ ลืม
นี่นะครับ
ขอการันตีว่า ขอการันตีโอ้มึงทันได้ซิม
โปโกเลตินเอาเหรอ
เออผมมึงซิมมัน
กินของครับ
นี่ครับเดี๋ยวซิมเนื้อย่างให้เบิ้งพร้อม
ขอการันตีว่า
น้ำจิ้มเพิ่นนี่เด็ดมากเลยแซ่บเหมือนกันครับ
เป็นไง เดี๋ยวครับ
อย่างน้ำมันอย่างน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูถามมึงก่อนมึงมึงที่ไหน
เยอะนี่อะไรแค่นั้นก็กินได้เว้ย
กินได้บ่หลองยาน
หัวเดียว
ดูอิส
เมนูนี้ ขอการันตีว่าเฮ้ยมันก่อนมันหักมันหัก
ไม่ต้องเคี้ยว
มันต้อง
ผมขอการันตีว่า
เป็นไงเมื่อกี้ไม่ได้ทาย
ต้องยำเบิดมันเปลือกมัน
อื่นได้บอกโอ้ยต้องยำเนาะ
ไม่ได้อึ้งทึ่งเสียว
ต้องยำ
ต้องยำเนาะครับเนาะ
มันเป็นรสสม
โอ้เนื้อย่างมันสุดยอดเลยครับแซ่บมาก
เปลือกนี่พอดีกับความสุข
เออแม่นเปลือกมันสีเฮ็ดให้มันบ่สุกแห้ง
แล้วแล้วอิดอิด
หายเลยเหรอ
โอ้ มันต้องรีขา
ไปรูปล้างให้เลย
ไปแม่บอลไปแม่
ไปรูปล้างแม่น
ดูแลแม่
โอ้ยของน้าเขาข้อเหรอ
พ้นบอลยำครับอื่นเลย
ต้องต้องยำ
อิดเดี๋ยวแล้ว
ครับ
ชนกันเลย
ขีบแบบเต็มเต็ม
อ่อยบางน้ำป่าไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นี่ตัวเด้ แต่ก็จะขาว บอตาตอนยำ
เอามีตัดต่อของ
นี่ครับนี่
อันนี้บนตันละค่ะลงล้วน
โอ้สุดยอดครับเนื้อย่างละลายเพลินแซ่บมากครับผม
สวย
สุดยอด
เห็นไหมเห็นไหม
เป็นหยังเจ้าคืนเลย ฮะ
ตื่นเลยวันนี้
บ่พอสมัคร
นี่ซดน้ำจิ้มให้เบิ้งครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ้งป้ายเดี๋ยวให้เบิ้งป้ายร้านพี่แล้วนี่ครับบรรยากาศหน้าร้าน ครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้าน
มามามานี่
ฮะอุ้ย
ตอนนี้ผมออกรายการ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับหน้าป้ายหน้าร้านครับผม สามใส่หมูกระทะ
อ่าโน่นโน่นมา ปล่อยของน้านะครับผมเสี่ยวคนเดินมาซิมนะครับ
ซิมให้นะครับซิมให้นะ โอเคโอเคครับ
เป็นยังค่ะมันเป็นยังค่ะ
อ่ะอันไหนครับ
ผู้ใดนี่หมอนผู้ใดนี่แนะนำนะผู้ใดนี่
เพราะ ผมอยากปลาเมียอยู่ช่วงนี้
เอา ไอซิมบอกค่ะนี่
ยังยีทายเห็นมัน
เอาแล้วที่นี่ไปแล้วที่นี่
เป็นยังคะมันแสบหรือบ่แสบ
เอาครับซิมซิมครับผม
อ่าขอขอคอยซิมนะครับเอ่อเป็นไงครับรสชาติเป็นไง เป็นไง
โอเคค่ะ
ปล่อยบังนาวนะครับเนาะ
บ่เป็นโอเคเป็นบ่เป็นไข้ออกดิ
เดี๋ยวหนูกินเปียกได้บ่
กินทั้งเปียกเลยครับ
ก็ต้องกินเปลือกไง
กิน กินโอ้โหแบบนี้ก็ได้ครับ
อย่ามึงเปียกกับบ่ได้หรอค่ะ
ไม่ต้องกลืนนะครับเคี้ยวเคี้ยวครับเคี้ยว
อืม
แสบอยู่ค่ะซิมอยู่กัน
เคี้ยวครับ
เอาไหมครับเอาไหมเขาต้องยำทั้งเปียกเลยครับผม
เมื่อนี้เอา อ่าน้องอยู่เรียนเรียนไหนเรียนเรียนอยู่บ่ค่ะ
สมเด็จค่ะ
อยู่สมเด็จเนาะ
ค่ะ
สมเด็จนะครับอัน ให้น้องมาซิมอ่า
ทานบ่ครับแซ่บบ่
แซ่บอยู่ค่ะ
<laughs> โอเคครับมันเป็นเมนูแกมหลอกแก้แห้งสักหน่อย
อ๋อค่ะ
ครับผม
จะได้เรียนแบบค่ะต่อไป
ครับแซ่บเลยแซ่บ
บอกเดี๋ยวเราซิมให้ให้ให้ซิมอีกอ่าอย่างหนึ่ง
โอเคครับผมบรรยากาศกับฝนก็มันจิตกครับ
รู้อยู่ค่ะนี่
จ้ะ
ขอบคุณที่ติดตามครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
มาเลยครับ